นี่นะครับเดี๋ยวให้ทุกคน ดูเอกสารประกอบนะครับ ที่พูดถึงเรื่องของการทำงานของ LaTeX นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเราก็ควรที่จะทำความเข้าใจว่า กลไกในการทำงานของ LaTeX มีขั้นตอนยังไงบ้างครับ โดยใน ขั้นตอนแรกสุดก็คือเราจะทำการสร้าง แล้วก็แก้ไขเอกสารของเรานะครับ โดยใช้ไฟล์ที่มีชื่อว่า สมมติว่าเป็นชื่อ myreport.tex นะครับนามสกุล tex ก็จะเป็นไฟล์ ที่เป็นนามสกุลทั่วไปของเอกสารที่พิมพ์ด้วย โปรแกรม LaTeX นะครับซึ่งเราจะสามารถสร้างแล้วก็แก้ไขโดยผ่าน เอกสารตัวนี้ นะครับหลังจากนั้นโปรแกรม LaTeX ก็จะทำการแปลงไฟล์ที่เรา ทำการสร้างแล้วก็แก้ไข ลงไปในไฟล์ที่มีชื่อว่า myreport.dvi นะครับซึ่งไฟล์ตัวนี้จะเป็นไฟล์ที่ไม่ขึ้นอยู่กับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการอ่าน นะครับ อยู่ในกรณีนี้ก็คืออาจจะเป็นไฟล์ที่ไม่ขึ้น กับตัว ระบบปฏิบัติการที่ใช้ในการอ่าน หลังจากนั้นเราก็ถึงทำการแปลงไฟล์ .dvi ให้เป็นไฟล์ .pdf นะครับ โดยใช้โปรแกรมที่มีชื่อว่า dvi.pdf นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เป็นกลไกที่เราไม่จำเป็นต้อง คำนึงถึงนะครับ เพราะว่าในการที่เราใช้ โปรแกรมจะทำการแปลงไฟล์ .tex ที่เราสร้างขึ้นมาไปเป็นไฟล์ .pdf โดยทันที ซึ่ง เราก็สามารถที่จะใช้ไฟล์ตัวนี้ในการอ่านแล้วก็ตรวจทานหรือแก้ไข นะครับ เอกสารของเราได้ ทีนี้ นะครับ กลับมาดูนะครับ เวลาเราเปิดเอกสารของเรานะครับ โดยใช้โปรแกรม LaTeX นะครับ เราก็จะได้ หน้าต่างขึ้นมานะครับ ที่มีหน้าต่างว่างๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวที่เราใช้ในการพิมพ์ คำสั่ง LaTeX เข้าไปนะครับ ทีนี้ในคำสั่งแรกสุด ที่เราจะต้องพิมพ์ก็คือเราต้องบอกให้ LaTeX ทราบก่อนว่าเอกสารที่เราสร้างขึ้นมานี้จะเป็นเอกสาร ประเภทไหน นะครับ โดยใช้คำสั่งชื่อว่า document class นะครับ ทีนี้ เราต้องบอกด้วยว่า มันจะเป็นแผนกอย่างเช่น เราต้องการให้เป็นบทความสั้นๆ เราก็ใช้ตัว article นะครับ สังเกตว่า นะครับคำสั่งของ LaTeX นะครับจะขึ้นต้นด้วยตัว เครื่องหมาย backslash นะครับ ส่วน ตัว input ที่เข้าไปในคำสั่งจะอยู่ระหว่าง ตัววงเล็บปีกกาทั้งสองตัวนี้ นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราถึงจะค่อยเริ่มที่จะ พิมพ์เอกสาร ครับ เช่นคำว่า begins document ครับ ทีนี้ส่วนของเนื้อหาที่จะไปปรากฏใน เอกสาร .pdf จะอยู่ใน ระหว่างคำสั่ง begin documents แล้วก็คำสั่ง end document ครับ ทีนี้นะครับ ในคำสั่งตัวนี้ก็จะมี option ที่สามารถใส่เข้าไปได้ option ก็จะ อยู่ นะครับหลัง document class แต่ว่าก่อน นะครับ คำสั่งที่บอกระบุประเภท อย่างเช่นเราต้องการให้เป็น 10 ตัวอักษรขนาด 10 point หรือต้องการเป็น 12 point เราสามารถที่จะเซตเอกสารของเราได้ ครับทีนี้มาดูในตัวอย่างแรกกันนะครับ ตัวอย่างแรกเรา จะเป็นการ พิมพ์นะครับ ชื่อว่า hello world ครับ ครับหลังจากนั้นเราก็จะ ทำการรันนะครับสำหรับ คนที่ใช้โปรแกรม TeXshop ก็จะ กดตรง นะครับตรงรัน หรือถ้าเกิดว่าใครใช้โปรแกรมอื่นก็ จะมีลูกศรหรือสัญลักษณ์ที่ให้เรา พิมพ์เอกสารขึ้นมาได้นะครับ นี่พอเรากดปุ๊บ นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะแสดงเอกสารขึ้นมานะครับ ที่เป็นไฟล์ .pdf ขึ้นมาให้เราเห็น นี่ก็คือไฟล์ ที่เราสร้างขึ้นมาโดยใช้โปรแกรม LaTeX นะครับ โอเคหวังว่า ในขั้นตอนนี้นะครับ ทุกคน คงไม่มีปัญหา นะครับทีนี้ นะครับ รูปแบบของคำสั่งนะครับ ก็จะอยู่ใน รูปแบบของ backslash นะครับ ถ้าเกิดว่ามี option ก็จะอยู่ ระหว่างวงเล็บสี่เหลี่ยมนะครับ หรือถ้ามี arguments ก็จะอยู่ในระหว่างวงเล็บปีกกา ครับทีนี้มาดูในตัวอย่างที่2ครับ ในตัวอย่างที่2นะครับ ผมได้ พิมพ์เตรียมเอาไว้ละ โอเคมาแล้วทีนี้นะครับ ลักษณะการพิมพ์คำสั่ง LaTeX ก็จะแตกต่างจาก รูปแบบเดิมที่เราใช้กัน ก็คืออย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเรามีการ กดเคาะ นะครับที่ว่างนะครับ ไม่ว่าเราจะกด 1 เคาะหรือ 2 เคาะ LaTeX จะต้องการแปลความหมายเสมือนกับเป็น 1 เคาะเสมอ นะครับ อย่างเช่นถ้าเราเห็นในตัวอย่างเช่นว่าเราพิมพ์คำว่า several spaces นะครับ ระหว่าง คำว่า several กับคำว่า spaces เรามีการกดเคาะ หลายเคาะใช่ไหมครับ แต่เอกสารของเรา แสดงออกมาเพียงแค่เคาะเดียว นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงเวลาเราพิมพ์เอกสารว่าเอกสารเราพิมพ์ออกมา ในรูปแบบหนึ่งแต่พอไปปรากฏเป็นเอกสารจริงๆ มันจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย นะครับ ทีนี้ นะครับเหมือนกันเวลาที่เราต้องการเว้น บรรทัด นะครับ หรือขึ้นพารากราฟใหม่ นะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ประโยคนี้นะครับ เรากด enter นะครับ ก็จะเป็นการ ถ้าเป็นในเอกสารทั่วไปก็จะเป็นการ ขึ้นพารากราฟใหม่ แต่ใน LaTeX นะครับ เรา ไม่ได้มองอย่างนี้ LaTeX จะเป็นเหมือนกับว่าพิมพ์ ต่อไปเลยนะครับ สังเกตได้ว่า นะครับคำว่า however นะครับ ก็ยังคงพิมพ์ต่อไป จากประโยคที่แล้วอยู่ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะให้เอกสารทำการ สร้างพารากราฟใหม่จริงๆนะครับ เราก็ ต้องมีบรรทัดว่างอย่างน้อยหนึ่งบรรทัด นะครับอย่างตัวอย่างตัวนี้ นะครับคำว่า an empty line นะครับ ขึ้นเป็นพารากราฟใหม่ ซึ่งหลักการเดียวกันนะครับ เหมือนกับในตอนที่เรากด space ในการเคาะ คือบรรทัดว่าง 1 บรรทัด หรือบรรทัดว่าง หลายๆบรรทัด LaTeX ก็จะทำการ แปลงเปรียบเสมือนกับว่านี่คือบรรทัดว่าง 1 บรรทัด เพราะฉะนั้นต่อให้เรา นะครับมี บรรทัดว่างหลายบรรทัดนะครับเอฟเฟกหรือผลที่ได้ออกมาในตัวเอกสารก็จะเป็น เหมือนเดิมก็คือเหมือนกับ ที่เรา เว้นบรรทัดว่างหนึ่งบรรทัด